กาลครั้งหนึ่งคุณย่าได้ให้ดินสอแท่งนี้แก่หลานชายของเธอ ดินสอแท่งนี้ไม่ใช่ดินสอธรรมดา แต่ว่ามันมี5บทเรียนสำคัญแอบแฝงอยู่ในนั้น หลานรับไปและได้เขียนลงไปในกระดาษ แล้วคุณย่าก็พูดขึ้นมาว่าทุกครั้งที่หลานเขียนดินสอจะทิ้งรอยไว้บนกระดาษเสมอ เหมือนกับสิ่งที่หลานทำ มันจะมีผลของการกระทำทุกครั้ง หลานมองหน้าคุณย่าแล้วถามกลับไปว่า แล้วถ้าเกิดผมทำพลาดขึ้นมาล่ะ ถ้าเกิดหลานทำพลาดก็ไม่เป็นไร เพราะว่าย่าเองก็เคยพลาดเหมือนกัน แล้วคุณย่าก็ยื่นยางลบมาให้ ในวันที่เราพลาด เราก็ยังมีโอกาสที่จะลบและแก้ไขใหม่ได้ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องเรียนรู้จากสิ่งนั้นด้วย หลานชายเริ่มตื่นเต้น รู้สึกว่าเหมือนคุณย่ากำลังเล่านิทานให้เขาฟังอยู่ เขาเลยถามต่อไปว่า แล้วข้อที่เหลือล่ะ มีอะไรอีกครับ คุณย่ายิ้มและเล่าต่ออย่างใจเย็น คุณค่าที่แท้จริงอยู่ภายในตัวหลาน ไม่ใช่สีผิว เพศ หรือหน้าตา เหมือนกับดินสอที่มันเขียนได้ เพราะว่าไส้ที่อยู่ข้างใน ไม่ใช่ไม้ที่อยู่ภายนอก และหากวันหนึ่งดินสอนั้นหัก หรือว่าทู่ไป หลานก็สามารถเหลาขึ้นมาใหม่ แล้วมันจะเขียนดีขึ้นกว่าเดิม เช่นกัน ความท้าทาย ความยากลำบากในชีวิตของหลาน เป็นเหมือนกับกบเหลาตัวนี้ ที่มันจะช่วยขัดเกลาหลาน ให้เฉียบคมขึ้นและเข้มแข็งขึ้น สุดท้าย อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่น บางทีความกล้าหาญที่สุดคือการยอมรับว่าตัวเองไม่ไหวและขอความช่วยเหลือ เช่นเดียวกับดินสอที่ต้องการมือใครสักคนหยิบขึ้นมาและเริ่มเขียนคำลงไปในกระดาษ ดินสอถ้าเกิดวางอยู่เฉยๆ มันก็จะไม่สามารถเขียนด้วยตัวของมันเองได้ หลายปีผ่านไปหลานชายก็โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่เขาก็ยังไม่เคยลืมสิ่งที่คุณย่าสอนเขาไว้ตอนเด็ก และเขาก็ยังเก็บดินสอแท่งนั้นเอาไว้อย่างดี หวังว่าเรื่องที่พีทเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ฟังอยู่นะครับ แล้วถ้าเกิดใครมีนิทานหรือเรื่องที่น่าสนใจแล้วอยากให้พีทเล่าเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ ผม Peach Paramat เป็นนักเล่าเรื่อง ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ไว้เจอกันครับ